หมี่เกี๊ยวลูก วันนี้ป๊าป๊าไม่รู้ว่าหนู จะรู้ ในสิ่งที่ป๊าป๊าทำไหมนะ แต่สักวันหนึ่งถ้าหนูโตขึ้น หนูจะภูมิใจในตัวป๊าป๊าจะภูมิใจในสิ่งที่ป๊าป๊าทำการทำความดีเนี่ยมันยาก นะมันอาจจะยากที่ในระหว่างทางมันอาจจะมีอุปสรรค แต่อยากให้หนูได้ย้อนดูวันที่โตไปข้างหน้าถ้าหนูได้เห็นผลลัพธ์ ในสิ่งที่ป๊าป๊าทำ มันช่วยคนได้จริงๆหนู มันมีคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำ นะ ถ้าหนูจะเดินทางเดียวกับป๊า หนูต้องแข็งแกร่ง ให้ได้มากกว่าป๊าให้ได้เท่าป๊า แต่ถ้าป๊าอยู่ถึงวันนั้นที่หนูทำ ป๊าก็จะเดินกับหนูและสนับสนุนหนู เดี๋ยวจะหาเวลาให้นะลูก
อ่ะพี่กันค่ะจากเมื่อเช้าที่ได้มีการแถลงข่าวยกใหญ่ไปรู้สึก เบาใจบ้างไหม
เบาครับผมเชื่อว่ามี FC หลายคน เข้าใจ ขึ้นแบบเยอะนะครับเพราะว่าทุกประเด็นเราก็ชี้แจงได้อย่างที่ทุกคนเห็นเรามีเอกสารประกบมีอะไรหมดเนอะไม่ใช่แค่เราพูด ก็สบายใจนะครับก็โอเคครับ
ความตั้งใจที่จะมายื่นหนังสือให้ทางกระทรวงมหาดไทยตรวจสอบมูลนิธิ เป็นยังไงบ้าง
ครับก็วันนี้เนี่ยเราได้มีการพูดได้มีการแสดงเอกสารไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อความชัดเจนและเพื่อความโปร่งใสอีกชั้นหนึ่งนะว่าสิ่งที่ผมพูดหรือแม้เอกสารที่ออกมาแสดงเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง นะครับวันนี้ก็เลยมาที่กระทรวงมหาดไทยครับเพื่อยื่นกับกระทรวงมหาดไทยให้ตรวจสอบมูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้ซึ่งผมเป็นผู้ก่อตั้งขึ้นมาเองว่าไปมีความโปร่งใสไหมมีการทุจริตหรือไม่มีการทำงบการเงินอะไรต่างๆหรือเปล่านะครับนะเพื่อเป็นบรรทัดฐานครับให้กับมูลนิธิอื่นๆหรือ เนี่ยในลักษณะประมาณนี้นะครับนะได้ใช้เป็นบรรทัดฐานครับ
แล้วเอาเอกสารเอาอะไรมาที่ให้ตรวจสอบไปด้วยเลยหรือเปล่าคะ
ครับก็ตอนนี้เดี๋ยวผมยื่นคำร้องเลยครับให้เขาตรวจสอบซึ่งกลไกในการตรวจสอบของทาง กรมการปกครองหรือกระทรวงมหาดไทยเนี่ยผมเชื่อว่าเขามีกระบวนการในการตรวจสอบที่เป็นรูปแบบของเขาอยู่แล้วนะครับเขาหากต้องการสิ่งใดต้องการใช้อะไรหรือความร่วมมือตรงไหนเรายินดีให้ความร่วมมือทุกรูปแบบครับเพื่อให้ความโปร่งใสมันออกมามากที่สุด
ทำไมพี่กันถึงให้กระทรวงมหาดไทยตรวจสอบคะ
ครับเพราะว่า ของกระทรวงมหาดไทยครับนะแล้วก็เขา เอาง่ายเขาชี้อยู่ชี้ไปของมูลนิธิได้เลยนะครับถ้าเราไม่มีความโปร่งใสหรือไม่ถูกต้อง ผมเชื่อว่าที่ตรงนี้ไม่มีใครกล้ามายืนตรงนี้นะครับก็เลือกว่าหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานที่ ผมมั่นใจแล้วก็ดูแลทางนี้โดยตรงครับ
ค่ะมันมี
ด้วยความเคารพค่ะพี่กันค่ะพี่กันรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถูกลอยแพไหมคะอย่างทางด้านเมื่อเช้าที่ร้อยเอกธรรมนัสก็บอกว่าไม่รู้เรื่องเหมือนเด็กขออภัยค่ะเหมือนเด็กหัดขับรถเลยอะค่ะ
ครับก็ท่านก็คงพูดถูกครับเพราะว่าสิ่งที่ผม ได้พูดไปตอนเช้าหรือทางท่านประธานมูลนิธิได้พูดไปก็คือ เราใหม่ทุกคนเราใหม่หมดครับแล้วเรามาด้วยความที่ เราอยากให้มันเร็ว ร้อนนะครับก็เป็นเรื่องจริงครับนะผมไม่ว่าใครไม่กดใคร
จะไปขอโทษคุณธรรมนัสไหมว่าส่วนเรื่องหรือว่าเราโดยตรง
จริงๆทำให้ผลกระทบหลายคนแล้วก็ส่งกระทบต่อพี่ธรรมนัสด้วยนะครับนะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผมเอาชื่อเข้ามาก็จริงๆก็ต้องเอาถ้าพูดกันตามลูกผู้ชายครับผมต้องขอโทษครับ
แต่ตอนที่
ผมต้องขอโทษที่ทำให้ได้รับผลกระทบครับ
ก่อตั้งหน่วยนี้ขึ้นมาเนี่ยก็คือมีการปรึกษาร้อยเอกธรรมนัสแล้ว
ไม่ใช่ครับคนที่ผมปรึกษาผมพูดไปแล้วว่าปรึกษากับเจ้าหน้าที่ของทางมูลนิธินะอย่างที่เราทำงานกันนะอยู่ที่แม่สายนะครับ นะก็ปรึกษากับทางมูลนิธิคือต้องแยกก่อนนี้ว่าตัวมูลนิธิกับตัวเขาไม่ใช่คนเดียวกัน นะมูลนิธิก็เหมือนอย่างที่ผมนี่แหละก็มีคนบริหารจัดการนะครับนะก็ส่วนตัวเขาผมไม่ได้บอกอันนี้อาจจะเป็นในส่วนที่เหมือนที่ผมบอกผมก็ต้องขอโทษด้วย
ทำไม
มันคิดน้อยอ่ะผมจริงมันก็แค่เร็วอ่ะมันไม่มีอะไรเลยครับจริงๆมันแค่เร็วแค่ต้องการให้ มูลนิธิ ได้ออกมาทำงานแล้วก็ภารกิจก็แค่เห็นว่ามันตรงกัน แล้วก็เราไม่ได้คิดจะล้มเลิกอะไรอ่ะก็แค่ใส่ให้มันเร็วแค่นั้นเอง
ทางร้อยเอกธรรมนัสได้มีการตำหนิด้วยบอกว่าทำอะไรไม่ค่อยคิดอะไรเงี้ย
แต่ถ้าวันนี้
มีการบอกว่าไง
ครับ จริงๆผมว่าทุกคนก็คงคิดแบบนั้นนะ หลายคนผมอาจจะมีผมก็เป็นคนคนหนึ่งครับ ที่ทำอะไรบางครั้งอาจจะเอาเร็วเข้าว่านะครับอาจจะ ไม่ได้คิดเยอะ ซึ่ง ก็เป็นคนคนหนึ่งที่มีความผิดพลาดได้ครับ
มองยังไงคะคุณการที่บางคนบอกถึงขั้นว่าเป็นมูลนิธิม้าหรือเปล่า
ครับต้อง ผมก็ยืนยันอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ว่าการทำงานผมเชื่อว่าหลายคนที่โอนเข้ามาในมูลที่กันจอมพลังช่วยสู้ โอนมาเพราะไม่ได้มองว่าประธานเป็นใครเลยมองแค่ว่ามูลที่นี้นำเงิน ไปใช้ประโยชน์ให้กับสังคมไปช่วยทหารจริงๆหรือเปล่าไปช่วยตำรวจจริงๆหรือเปล่า แล้วเราก็ทำแบบนั้น นะทุกคนก็เห็นผลงานเป็นที่ประจักษ์นะอันนี้ไม่ใช่แค่ผมพูดนะชาวบ้านก็พูด ผมเชื่อว่าทุกคนโอนมาแบบนั้นแล้วก็เห็นผลงานจริงๆถ้าเป็นม้า นะอย่างที่บอกอะผมไม่ได้เอามาใช้ประโยชน์ส่วนตัวผม นะครับไม่ได้เป็นนอมินีใครแล้วก็ไม่ได้ไปทำเพื่อใคร เราทำทุกคนเห็นผมไปอยู่ในป่าทุกคนเห็น นะไปอยู่เห็นห้องน้ำได้แก้ปัญหาห้องน้ำได้แก้ที่นอนนะได้ทำถนนนะครับได้จัดทุกอย่างให้กับทหารนักข่าวที่อยู่ตรงนี้หลายท่านเคยไปลงหน้างานกับผม ทุกคนเห็นครับว่าผมทำงานจริงจังขนาดไหนเดินทางในป่า6 ชั่วโมง7 ชั่วโมงติดต่อข้างนอกไม่ได้ ผมก็เลือกที่จะทำเสี่ยงขนาดไหนผมก็ไปทุ่นบึ้มรอดตัวผมก็ไป ผมเชื่อว่าทุกคนมองนั้นเห็นว่าความจริงคืออะไรนะครับ
ตอนนี้ยอดบัญชีติดลบ10 ล้านหรือว่า4 ล้าน
ครับคือตอนนี้เนี่ยในส่วนของยอดรอจ่ายนะครับ94นะปัจจุบันอย่างที่ท่านประธานแจ้งไปก็มีอยู่ประมาณ89นะครับแต่ อันนี้เรายังไม่ได้รวมที่เราจะต้องก่อสร้างมูลนิธินะ ถ้าเราก่อสร้างมูลนิธิ มากกว่านั้น ผมว่าน่าจะเกิน นะครับน่าจะเกินเพราะว่าอย่างที่ดินเอ่ยนะเรื่องของการก่อสร้างเอ่ยนะครับทุกคนผมเชื่อว่าพูด ตรงนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจว่าการทำมูลนิธิหรือการก่อสร้างมันไม่ใช่เงินหลักหมื่นหลักแสนนะครับ
พี่กันในมุมของข้อรหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบัญชีม้าเนี่ยค่ะในมุมพี่กันเองจะเดินไปหาปปงเพื่อให้ขอตรวจสอบเส้นเงินเลยไหมคะเพราะว่าเหมือนกับที่ที่เดินมาหากระทรวงมหาดไทยวันนี้ให้เขาตรวจสอบเนี่ย
ก็ยินดีครับจริงๆเนี่ยให้ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ยเขาเป็นแม่งานในการตรวจสอบได้เลยครับถ้าผมเนี่ยมีความเกี่ยวข้องมีเรื่องของม้าเรื่องของการฟอกเงินเขาสามารถดำเนินการได้เลยนะจริงๆก็ถ้าเราไม่บริสุทธิ์ใจผมว่าเราไม่มาตรงนี้ แล้วเรื่องของการฟอกเงินผมลองดูแบบนี้ครับวันนี้คนที่อย่างผมยกตัวอย่างคุณดิวธีรพัฒน์เมื่อกี้ก็แล้วกัน เขาออกมาว่าเขาไม่ต้องการเงินคืน นะเขาออกมาโอนเนี่ยมา100,000นะครับยังมีคนอื่นๆที่โอนมายอดเป็นล้าน2 ล้านทุกคนดูสิครับที่ผมไปลงมีตัวตนไหม ทุกคนดูสิครับไม่ได้ทุกคนที่ออกมาไม่มีตัวตนการม้านี่ก็คือเอาเงินมาเยอะๆไม่รู้มาจากใครที่ไหน ของเราท่านเห็นไหมล่ะส่วนใหญ่เป็นดาราเป็นบุคคลมีชื่อเสียงทั้งนั้นแหละครับแล้วก็ชัดเจนยอดอย่างที่เอกสารที่เปิดให้ดูมันมีการกระทบกันแล้วมันตรงกัน นะครับมันสามารถดีแคร์ได้ถ้าวันนี้ผมรู้ว่าตัวเองเป็นบัญชีม้าหรือว่าฟอกเงินเนี่ยผมจะมายืนให้ทุกคนไปตรวจสอบผมทำไม ผมมั่นใจนี่ไงครับผมถึงมาเอาความจริงให้ทุกคนได้รู้แล้วก็จะได้เป็นมาตรฐานของคนอื่นด้วยว่ามีการนำเงินไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ไหมนะครับ
แต่หมายถึงว่าจะเดินเข้าไปหาปปงเองเลยไหมคะเพราะปปงเนี่ยเป็น
ยิน ดีถ้าเขารับผมก็ยินดีนะครับถ้าเขารับก็ยินดี
ตั้งใจจะไปไหมคะ
ตั้งใจหมดแล้วครับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจริงๆอยากให้ตรวจสอบทั้งหมด ผมพูดแบบนี้นะเพราะว่าวันนี้อะไรที่มันเกิดความขาวสะอาดโปร่งใสผมทำทั้งหมดครับทำทั้งหมดชัดเจนครับ
มีการขุดไปถึงเรื่องรถหรูอะค่ะคุณกันอันนี้จะชี้แจงยังไงบ้างอย่างทนายเดชาเขาออกมาพูด
ครับทำไมครับ ครับ คือวันนี้ผมทำอะไรก็ <laughs> อย่างที่บอกนะ ต้องเป็นที่จับจ้องในทุกเรื่องเรื่องรถเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยครับนะซื้อมานะแล้วรถ มันโอนไม่ได้ ก็คืนเข้าไป ทุกวันนี้ผมไม่ได้ใช้รถคันนี้มาเป็นปีๆแล้วนะ ทุกวันนี้ลองย้อนไปซิตั้งแต่ผมขายบะหมี่แล้วผมก็ขับรถสปอร์ตเนี่ยขายบะหมี่แล้ว นะครับก็ไม่ได้ดูแปลกอะไร
วันนี้จะเปลี่ยนชื่อประธานในวันนี้เลยหรือว่า
ครับ เดี๋ยวกลับไปวันนี้หลังจากตรงนี้นะผมจะไปประชุมต่อนะครับที่ โกดังของทางมูลนิธิ นะไม่ใช่ไปห้องประชุมที่บอกว่าห้องเหมือนห้องน้ำอะไรเงี้ยนะถ้าใครจะตามไปก็ไปได้นะไปดูนะไม่มีปัญหาอะไรนะครับก็ไปที่โกดังนั่นแหละครับ
การคะหลังจากนี้เราจะเห็นบทบาทการลงพื้นที่ของพี่กันได้มากน้อยแค่ไหนคะ
เมื่อกี้ผมคุยแล้วนั่งกินข้าว ครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปใช้เวลา อยู่กับลูกนะครับ อยู่กับครอบครัว แล้วก็ ทำงาน นะครับก็วันใดที่สังคมเรียกร้องอยากให้ผมทำผมก็เดี๋ยวค่อยกลับมาทำค่อยว่ากันครับแต่ตอนนี้ก็ขออนุญาต
คิดว่าจะพักหายไปนานไหมคะ
พัก อันนี้ไม่แต่ก็พักใหญ่ก็อยากให้เป็น ผมสิ่งที่ผมขาดมาโดยตลอดในการที่ผมมาช่วยสังคมนะคือเวลาที่อยู่กับลูก ทุกวันนี้ถ้าใครเห็นหมี่เกี๊ยวลูกสาวผมหน้าตาเหมือนผมมากเลย เหมือนแม่เขามากลูกตาเขาหน้าตาไม่ได้เหมือนผมเพราะว่าส่วนหนึ่งผมอาจจะไม่มีเวลาได้อยู่กับเขาจนเขา อาจจะไม่ค่อยได้เจอผมประมาณ
งานที่รอสานต่อทำไงครับ
พี่กัน
งานที่รอการสานต่อหรือว่าทางเจ้าที่เข้าไปทำต่อ
ก็ ครับ ครับทางมูลที่ก็ขับเคลื่อนต่อไปครับ
สถานะตอนนี้คือพี่กันแค่พักแล้วไม่ทำงานเบื้องหลังด้วยหรือว่าพักแล้วทำงานเบื้องหลังด้วยคะ
จ้าง ผมไม่ก็พักเลยครับพักก็คือพักครับพักก็คือพักครับง่ายๆเลยครับ
จะเป็นรูปแบบ
วาง
ไม่ลงพื้นที่พักก็คือพัก
เรียกว่าวางมือได้ไหม
ถ้าทุกคนเรียกร้องผมก็กลับมาคงไม่ขนาดนั้นหรอกครับถ้าทุกคนผมก็เปิดโอกาสถ้าวันใดวันหนึ่งทุกคนยังมีความต้องการที่อยาก ผมก็ยินดี
หมายถึงพักแล้วเข้ามูลนิธิไหมคะ
นะครับ
ออกไป
ผมไม่เลยครับผมชิลเลยครับ
คือพักเลย
ครับผมก็ไปทำของผมเลยครับแล้วก็มูลที่ก็ขับเคลื่อนในรูปแบบของเขาไป ในพื้นที่ชายแดนก็ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปในลงพื้นที่ตรงนั้น
เสียดายไหมคะพี่กัน
พี่กันคะเราหวั่นใจไหมคะอย่างวันนี้ค่ะทนายเดชาเขามีการออกมาพูดในลักษณะเหมือนรู้ข้อมูลของกรรมการสองคนที่เอ่ยชื่อไปคือขุนกับโบ้อะค่ะเรื่องของการเบิกเงินเนาะตอนนี้เราหวั่นใจไหมเรามั่นใจแค่ไหนที่จะถูกตรวจสอบ
ครับ ผมมั่นใจถ้าผมไม่มั่นใจผมมายืนตรงนี้ได้ไงล่ะ ผมมั่นใจมากผมมั่นใจมากนะส่วนท่านที่บอกว่ามีการกดเงินสดออกมาผมอยากให้ท่านแสดงหลักฐานนะหรือว่า statement เลยก็ได้ครับนะว่ามีการกดเงินสดออกมาจริง นะวันนี้ต้องการ statement ตัวนั้นเลยครับนะแต่จากการที่ตรวจสอบเมื่อกี้ทางบัญชีนะครับก็ไม่มีการกดเงินสดเลยนะครับและการกดเงินสดเนี่ยต้องเป็น2 ใน 3ซึ่ง มันก็ไม่มีใครไป
รู้สึกเสียดายช่วงเวลาที่ผ่านมาไหมพี่กันที่เราลงพื้นที่ตลอดแล้ววันนี้เราต้องหยุด
ไม่เสียดายครับ ผมไม่เสียดายเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมได้ทำไปในพื้นที่ชายแดนได้ช่วยชีวิตคนไปแล้วมัน success ผลงานไปแล้ว ทหารที่อยู่ในบังเกอร์ตรงปราสาทตาเมืองพรมวนเป็นร้อยๆคน ตอน กระสุนใหญ่ตกลงมา ทุกคนรอด เพราะบังเกอร์ผมเขาบอกแบบนี้นะเขาก็ออกมาโพสต์ผมฟังแค่นี้ผมดีใจแล้วครับน้องๆทหารที่ต้องเดินแบกน้ำ วันละ8 ชั่วโมงไปกลับหลายรอบ นะทำอย่างนี้มาหลายหลายปีผมได้ทำถนนจนทุกวันนี้เขาไม่ต้องแบกแล้ว น้ำไปถึงหน้าฐานเขาแล้ว จากที่เขาไม่มีห้องน้ำเขาได้มีห้องน้ำจากไม่มีที่นอนเขาได้มีที่นอนไม่มีไฟไม่มีน้ำผมทำถังน้ำเข้าไปเป็นร้อยๆถัง ถนนหลายเส้นสามารถช่วยชีวิต คนให้รอดได้ให้มีคนเข้าไปช่วยพวกเขาได้ผมไม่เคยเสียดายเวลา พวกนี้เลยครับผมภูมิใจมากแล้วก็ยินดีมากๆที่ได้ทำลงไปครับ
ล่าสุดท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการให้กำลังใจที่ได้บอกว่าถ้ามูลนิธิทำถูกต้องก็ไม่ต้องกังวลนะแล้วก็อำนวยความสะดวกในการที่จะตรวจสอบมูลนิธิด้วย
ครับ ครับขอบคุณมาก ผมไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังแน่นอนผมรู้ดี ว่าทำอะไรอยู่และทำอะไรลงไปแค่ทุกคนเห็นเอกสารเมื่อเช้าทุกคนที่เปิดให้ดูมันคือเรื่องจริง ถ้าเราไม่ชัวร์ ถ้าผมทำมั่วผมต้องโดนแบบวันนี้แล้วผมจะเละแต่ถ้าผมชัวร์ผม โดนแบบวันนี้แล้วผมจะผ่านมันไปได้อย่างสง่างาม
การขึ้นมาตรวจสอบวันนี้ครับเป็นความตั้งใจจริงไม่ใช่ถูกกระแสสังคมกดดัน
ไม่เลยครับ ก็วันนี้เป็นบรรทัดฐานใหม่ด้วย นะของหลายๆมูลนิธิที่จะมีโอกาสได้มาพิสูจน์ตัวเอง แบบนี้ นะครับแบบนี้ท่านดูง่ายๆมูลนิธิผมไม่มีกฎเงินสดออกมาเลย นะครับนะมียอดมีอะไรกระทบได้หมด ถ้าผมไม่ชัวร์ผมไม่กล้ามาผมมั่นใจ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นในส่วนของพี่กันนะคะ
ครับ
พี่กันถึงจะร้อง
ที่เตรียมจะเดินทางเข้าไป
เออพูดถึงลูกเมื่อกี้จะร้องไห้
โอ้พูด
ด้านในนะคะ
เหรอ
ลูกแล้วแบบน้ำตาคลอเลยพี่กัน
ทุกคน ตอนนี้ก็
ใช่ไหมหนูรู้สึกได้
ใช่
เดี๋ยว
มันทำไมอ่ะ
เรา
จะนะคะ
มัน
ฮะ
ตอนนี้ก็จะเห็นได้นะว่าตอนนี้กำลัง
ยังไงอ่ะอุ้ยพี่กันจะร้องไห้แล้วอ่ะ
ฮะ เฮ้ย
มันยังไงยังไงเล่าสิขอความรู้สึกหน่อยพี่กัน
อะไร ฮะ ครับ
เออภรรยาคุยกับพี่กันว่ายังไง
ทำไมคะ
ฮะ
ทำไมถึงจะร้องไห้
ครอบครัวให้กำลังใจยังไงบ้างผมเสียเวลาสละเวลาในส่วนของผมกับลูก มามาก มากมากเลยนะครับเวลาที่ผมจะอยู่กับลูกผมแทบไม่มีเลย นะ มันเป็นสิ่งที่ในมุมของพ่อหลายคนมันเจ็บปวดนะ ลูกหน้าเหมือนผมมากเลยแต่ลูกบอกว่าลูกไม่เหมือนผมเลย เพราะลูกไม่มีความใกล้ชิดกับผมไง วันนี้ถามว่าจะมีสักกี่คน ที่ทำแบบผม เชื่อว่าก็คงมีแหละ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ทำเอาเวลาของครอบครัวเอาเวลาของภรรยา มาเสียสละให้กับสังคม
พี่กันกำลังหลั่งน้ำตาเพื่อเรื่องครอบครัวใช่ไหมครับ
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ผมทำผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผม ผมทำผิดพลาดกับครอบครัว ตรงที่ผมไม่เคยมีเวลาให้เขาเลยแต่เขาก็ไม่เคยที่จะเกลียดผมหรือห้ามผมว่าอย่าออกไปช่วยสังคมนะ อย่าออกไปทำอะไรนะพวกเขาพร้อมสละเวลาของตัวเองให้ผมไปช่วยสังคม นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผม ทำผิดกับครอบครัว
อยากบอกอะไร
ครับผมก็จะเอาเวลาที่ผมได้พักตรงนี้ หยุดไปให้ครอบครัว
อยากบอกอะไรกับลูกสาวไหมคะ
บอกน้องสาวบอกภรรยาเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวนะ พอพูดชื่อมีเกียวแล้ว <laughs> มันทรงตัวลำบากที่ไหนแล้วมั้ง มีเกียวลูก วันนี้ป้าปาไม่รู้ว่าหนู จะรู้ ในสิ่งที่ป้าปาทำไหมนะ แต่สักวันหนึ่งถ้าหนูโตขึ้น หนูจะภูมิใจในตัวป้าป๊าจะภูมิใจในสิ่งที่ป้าป๊าทำการทำความดีเนี่ยมันยาก นะมันอาจจะยากที่ในระหว่างทางมันอาจจะมีอุปสรรค แต่อยากให้หนูได้ย้อนดูวันที่โตไปข้างหน้าถ้าหนูได้เห็นผลลัพธ์ ในสิ่งที่ป๊าป๊าทำ มันช่วยคนได้จริงๆหนู มันมีคนได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำ นะ ถ้าหนูจะเดินทางเดียวกับป๊า หนูต้องแข็งแกร่ง ให้ได้มากกว่าป๊าให้ได้เท่าป๊า แต่ถ้าป๊าอยู่ถึงวันนั้นที่หนูทำ ป๊าก็จะเดินกับหนูและสนับสนุนหนู เดี๋ยวจะหาเวลาให้นะลูก